สวัสดีครับ ตอนนี้เป็นเวลา หนึ่งทุ่มนะครับ ผมก็ได้เดินทางมาถึง วัด พระธาตุพนมแล้วนะครับ แล้วตอนนี้ กำลังจะเข้าไป ไหว้พระธาตุพนม วัดพระธาตุพนมนะครับ มาตอนกลางคืนขอบอกเลยว่า สวยงามมากๆนะครับ สวยงามมากๆนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไป ดูความสวยงามกันนะครับ นี่สวยจริงๆนะครับเนี่ย ครับตอนนี้เป็นเวลา บ่ายสามโมงห้าสิบนาทีนะครับ ตอนนี้ผมเข้าเขต จังหวัด นครพนมแล้วนะฮะ ก็ จะวิ่งไปเรื่อยๆนะครับ เพราะผมจะต้องวิ่งไปที่อำเภอพระธาตุพนมอีกทีหนึ่งเพื่อที่ไปไหว้พระธาตุพนมนะครับ ไปถึงโน่นก็คงจะประมาณสักสี่ห้าโมงเย็น กำลังหาที่พักอยู่ครับว่า จริงๆอยากจะพักแถวริมแม่น้ำโขงแต่กำลังหาสถานที่อยู่ว่ามันตรงไหนมันสวย ไม่สวยอะไรยังไงผมกำลังจะเข้ามาที่พัก
ตอนนี้
เลียบแม่น้ำโขงนะฮะดูบรรยากาศเลียบแม่น้ำโขงนะครับเดี๋ยวตอนเย็นๆผมจะเอามาถ่ายให้ดู นะครับโอ้องค์พระสวยด้วยบรรยากาศดีมากเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะเข้าไป ดูที่พักก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวตอนเย็นอาจจะได้ออกมาถ่ายคลิปสวยวิววิวสวยๆนะครับ นี่วิวแม่น้ำโขงนะฮะ มาอยู่หน้า พระ ดูครับถ่ายแม่น้ำโขงฮะเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับ โอ้วิวสวยมากเลยนะครับ ฝั่งโน้นเป็นฝั่งลาวนะครับฝั่งโน้นนะครับ โอ้สวยจริงๆนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราเข้าไปที่พักก่อนครับแล้วเดี๋ยวมาถ่ายบรรยากาศให้ดูอีกทีนึงนะครับบรรยากาศกำลังดีเลยโอ้ตรงนั้นเป็นจุดชมวิวด้วย
ตะวันตก ตะวันตกดินพอดี
โอเคบรรยากาศดีมากนะครับตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน นะครับเดี๋ยวเราไปดูที่พักกันว่าจะเป็นยังไงสวยงามแค่ไหนแต่บรรยากาศโดยรวมตอนนี้ผมชอบและถูกใจมากแล้วล่ะ นะฮะไม่ผิดหวังเลยที่วิ่งมาที่นครพนมไม่ผิดหวังเลยที่วิ่งมาจะมาไหว้พระธาตุพนมนะครับเพราะว่า จุดที่ผมตั้งใจมานมนานแล้วก็คือ มานอนริมแม่น้ำโขงแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวไปนะครับ เดี๋ยวใกล้จะถึงที่พักเดี๋ยวนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงครึ่ง ตอนนี้ผมอยู่ที่ นครพนม อำเภอพระธาตุพนมนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ อยู่ริมแม่น้ำโขงนะครับ บรรยากาศยามเย็นตอนนี้สวยงามมากนะครับ อากาศเย็นกำลังดีนะครับ ไม่ร้อนอบอ้าวแล้วก็ลมผ่านสวยฝั่งโน้นนะครับ ฝั่งโน้นจะเป็น ประเทศลาวนะครับ เพื่อนบ้านเรานะครับ ริมแม่น้ำโขงฝั่งโน้นเป็นประเทศลาวนะครับ เนี่ยครับ ตอนเย็นๆแบบนี้นะฮะ นักท่องเที่ยว มาเที่ยวที่ อำเภอพระธาตุพนมวันนี้นะครับ บ้านพักเต็มทุกที่เต็มเกือบทุกที่นะครับ บ้านพักที่ริมแม่น้ำโขงนี้ เต็มเกือบทุกที่นะครับ ถนนเส้นนี้จะสวยนะครับ แล้วก็อยู่ใกล้ๆกับวัดพระธาตุพนมที่ผมจะมาไหว้นะครับ สวยงามจริงๆครับ ดูครับ สวยจริงๆ ไม่ผิดหวังเลยครับบรรยากาศนี้นะฮะ ครับพอดีวันนี้เป็นเวลา หกโมงครึ่งนะฮะวิ่งหาบ้านพักนะครับ walk in ก็ไปได้อยู่ด้านหลังพระธาตุพนมนี่แหละ ตอนนี้ผมกำลังวิ่งเข้ามาที่วัดพระธาตุพนมนะครับ จะเข้ามา ไหว้พระธาตุพนมตอน กลางคืนก่อนเขาปิดเขาเปิดถึงสองทุ่มนะฮะผมก็เลยจะเข้ามาไหว้ก่อนตอนนี้
ซ้ายมือเนี่ย
นะครับ เพราะว่าตอนกลางคืนนี่ จะสวยมากนะครับจะสวยมากผมก็เลยจะจะขอเข้ามาไหว้กลางคืนก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกันครับ ตอนนี้เป็นเวลา หนึ่งทุ่มนะครับ ผมก็ได้เดินทางมาถึง วัด พระธาตุพนมแล้วนะครับและตอนนี้ กำลังจะเข้าไป ไหว้พระธาตุพนมวัดพระธาตุพนมนะครับ มาตอนกลางคืนขอบอกเลยว่า สวยงามมากๆนะครับสวยงามมากๆนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไป ดูความสวยงามกันนะครับ นี่สวยจริงๆนะครับเนี่ย ตอนกลางคืนก็จะ สวยอีกแบบหนึ่งนะครับ ถ้ามาถ่ายตอนกลางคืนเนี่ยจะสวยงามมากนะครับ พระธาตุพนม นะครับ เนี่ยนะครับ บริเวณโดยรอบนะครับ ผู้คนก็ยังมากราบไหว้อยู่นะครับ พระธาตุพนม ที่วัดก็จะมีการเจริญพระพุทธมนต์อยู่นะครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงออกพรรษาพอดีนะครับ นี่นะครับ ทุกคนก็จะมาไหว้พระธาตุพนมกันนะครับ อย่างนี้นะฮะ สวยงาม ตอนนี้นะครับเป็นเวลาทุ่มยี่สิบนาที ผมมาทานอาหาร ริมฝั่งแม่น้ำโขง ไหนๆก็มาถึงแม่น้ำโขงแล้วนะฮะก็เลย แวะมาชิมมัวแต่วิ่งหาบ้านพักอยู่ก็เลยไม่ได้บรรยากาศตอนเย็นตอนกินข้าว ก็ได้ตอนกลางคืนนี่นะครับ ก็ถ่ายให้ เอฟ ซี ได้ดูมา นั่งกิน ร้านนี้นะครับร้านนี้ นี่นะครับ ร้านนี้แขกก็กำลังเยอะเลยนะครับนี่ครับ นี่ฮะบรรยากาศนะครับ ริมน้ำโขง ครับ อาหารที่สั่งมาทานวันนี้ก็จะมีต้มส้มปลาคลังนะครับ อ่าแล้วก็ ปลาโจกนึ่งซีอิ๊วนะครับ เป็นอาหารที่ทางร้านแนะนำรสชาติจัดจ้านแล้วก็ที่สำคัญ อาหารมื้อนี้ อร่อยมากนะฮะรสชาติกลมกล่อมนะครับ ไม่ผิดหวังเลยจริงๆนะฮะขนาดน้องที่ไม่เคยทานปลานะครับยังทานเลยนะครับทุกคนถูกใจอาหารร้านนี้มากนะครับสุดยอดครับ อันนี้คือ ปลาโจกนึ่งซีอิ๊วนะครับ เป็นอาหารแนะนำของแม่น้ำโขง จริงๆมันมีปลาโจกนึ่งจิ้มแจ่ว แต่น้องมันบอกว่าใช้เวลานาน ครับ ส่วน ตัวนี้ก็จะเป็นปลาโจก นึ่งซีอิ๊วนะครับ เนื้อนุ่มมากนะฮะ รสชาตินี่ละมุนลิ้นจริงๆนะครับ โดยเฉพาะส่วนที่เป็น หนังมันแล้วก็ตรงท้องมันเนี่ยนะครับ อร่อย นุ่มลิ้นนะครับ รสชาตินุ่มนวลกลมกล่อมมากเลยนะครับ ถูกใจครับ ถูกใจครับ อาหารร้านนี้แนะนำนะครับ ส่วนชื่อร้านนั้นจะอยู่ท้ายๆคลิปนะครับ ลองไปฟังดูกันว่าจะเป็น ชื่อร้านอะไรนะครับ อร่อยครับ ร้านนี้อร่อยครับ แนะนำครับ สุดยอด นั่งกินข้าวอยู่ครับ เหลือบไม่เห็น พระจันทร์สวยมากและสะท้อนกับแม่น้ำโขงนะครับ สวยงามจริงๆดูนะฮะ นี่คือแม่น้ำโขงนะครับ ที่อยู่ข้างหน้าเราเนี่ยนะครับ ฝั่งตรงข้ามโน้นคือประเทศลาวนะครับ ตรงที่แสงพระจันทร์ตกลงมานั้นน่ะ คือ ริมฝั่งลาวนะครับ แล้วก็ปลายแสงพระจันทร์ก็คือตรงนี้ จะเป็นฝั่งไทยนะครับ นี่ที่พระจันทร์ตกลงมาตรงนี้นะครับ คือฝั่งลาวนะครับ สวยงามจริงๆครับ ฉากนี้ สุดยอดจริงๆมาแล้ว ประทับใจเลย นะครับ นี่นะฮะ โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด ครับตอนนี้ผม ทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อาหารอร่อยมากเลย ต้มยำ เขาเรียกต้มส้มปลาคลังเนาะ รสชาตินี่สุดยอด มันจะหอมผักขะแยงด้วย นะภาษาอีสานก็เรียกผักขะแยง ปลาโจกนึ่งซีอิ๊วอร่อยนะฮะกับข้าวเขาอร่อยทุกอย่าง แล้วก็ตอนนี้ ผมยืนอยู่ริมแม่น้ำโขงนะฮะ ตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่มแล้วอากาศ เย็นมากครับ ลมโกก อื้อหือสุดยอด ไม่ได้ใส่เสื้อกันหนาวมา เย็นนั่งกินข้าวนี่สะท้านเลยสั่นเลย นะครับ แล้วก็ข้างหลังผมเนี่ย จะเป็นพระจันทร์นะครับ พระจันทร์ ตกกระทบน้ำนะฮะ เห็นไหมฮะ พระจันทร์ตกกระทบแม่น้ำโขง สวยงามมาก ฝั่งตรงข้ามโน้นเป็นฝั่งลาวนะฮะ เป็นฝั่งลาว แล้วผมก็อยู่ที่ริมโขงฝั่งไทยเรานี่แหละ นะฮะ สวยครับ สวยสวย มันตกกระทบพื้นสวยจริงๆ ถ้าไม่เห็นด้วยตาเปล่านี่จะสวยมากครับ ครับ ตอนนี้นะฮะ เป็น วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เราก็มาดูบรรยากาศ ตอนกลางวันนะครับ บรรยากาศโดยรอบนะครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยวเริ่มทยอยกันเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมีช่างภาพคอยถ่ายรูปให้นะครับ รูปละร้อยนะครับ รูปละร้อย ใครสะดวกให้ช่างภาพถ่ายให้ก็ มาใช้บริการได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณบรรยากาศรอบๆวัด นะครับ โอเคครับ อยู่ประมาณนี้นะฮะ เช้าวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ตอนนี้ผมมานั่งทานอาหาร ที่ริมแม่น้ำโขงนะครับ ก็บรรยากาศดีนะครับ มันจะสายแล้วล่ะ แดดมันก็จะเริ่ม จัดแล้ว ก็เลย เมื่อคืนว่าจะมากินตอนเย็นเอาบรรยากาศก็ไม่ทัน ก็ได้ไปนั่งกินตอนกลางคืนตอนค่ำนะครับ แต่ว่าตอนนี้ ก็มากินมื้อเช้าแทน พอกินมื้อเช้าเสร็จผมก็จะวิ่งกลับเส้น กาฬสินธุ์สารคามอะไรเส้นนั้นนะครับ แล้วก็ จะไหว้ไปไหว้ จะแวะไปไหว้พระธาตุนาดูนที่ สารคามหรือเปล่าไม่แน่ใจนี่ กินข้าวเช้า เลาะริมโขงครับ เลียบริมโขง กินข้าวด้วยกัน ครับร้านอาหารที่ เลียบริมโขงแถบนี้ทุกร้านเนี่ย ทำอาหารอร่อยทุกร้านนะครับ แต่ว่ามันจะมีร้านเด็ดที่ผม จะแนะนำอยู่ ท้ายคลิปนะครับ ลองเข้าไปฟังดูว่าร้านนั้นชื่อว่าร้านอะไรนะครับ อร่อยชนะเลิศเลยแหละร้านนั้นนะครับ ส่วนคลิปหน้านั้นเราจะไปเที่ยวที่ไหนต่อ ผมก็มีแจ้งไว้ที่ท้ายคลิป เช่นเคยนะครับ ถ้าท่านอยากจะรู้ว่าผมจะพาไปเที่ยวที่ไหนต่อ ก็ติดตามที่ท้ายคลิป ผมมีแจ้งไว้ที่ท้ายคลิป รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนครับ สนุกแน่ แล้วผมก็กำลังจะเดินทางออกจากอำเภอธาตุพนมนะครับ เพื่อที่จะวิ่ง กลับกรุงเทพแต่ว่าผมก็ยังจะมีแวะ เที่ยวอยู่ สองสาม ที่ก็คือไหว้พระธาตุนาดูนเดี๋ยวดูก่อนว่า เหตุการณ์จะเป็นยังไงนะครับร้านอาหาร ที่ผมจะแนะนำที่มาเลียบแม่น้ำโขงนี่ก็คือ ร้านอาหาร
กฤษดาริมโขงค่ะ
อ่ากฤษดาริมโขง เนี่ยนะฮะ ร้านอาหารกฤษดาริมโขงเนี่ยจะเป็นร้านอาหารที่ ทำอาหารได้ อร่อยมาก
กลมกล่อม
กลมกล่อมมากแล้วก็อาหารออกเร็วนะครับเขามีครัวที่สำคัญก็คือวัตถุดิบเขาคุณภาพ ดีเยี่ยมมากนะฮะชนะเลิศทุกร้านเลยที่ผมนั่งกินอยู่ สามสี่ ร้าน นะครับแล้วกฤษดาตรงนี้เขาจะมีบ้านพักด้วยนะ
มีบ้านพักด้วยค่ะ
อืม มีบ้านพักมีห้องพักด้วยนะครับถ้าใครมา อำเภอธาตุพนมแล้วมาเลาะริมโขงจะมาทานปลาแม่น้ำนะครับแนะนำ ร้านอาหารกฤษดาริมโขงเขามีบ้านพักด้วยนะครับ แนะนำครับ